สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SuRLoVEBiE Channel ทุกคนฮะวันนี้ฮะฟีฟ่ามาอีกแล้วฮะกับโปรแลกเชล ครั้งนี้มันไม่ธรรมดานะฮะ มันกลับมา พร้อมกับ โปรแลกเชล150 บาทฮะจากเมื่อก่อนเราแลกแค่50 บาทก็ได้แล้วแม่งเอาของมาล่อเพิ่มฮะรอบนี้เป็น150 บาทนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า150 บาทที่แลกเชลมาเนี่ยมันได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ นะฮะก็คือ โปรโมชั่นนี้เลยฮะ เห็นไหม แลก 5,000 cash ก็คือ50 บาทนะ จะได้ นักเตะไทยสุ่มถึงบวก5แล้วก็มีบวก2แค่นี้แม่งล่อมากอ่ะ แล้วถ้าเติมให้ครบ150นะ นี่แม่งได้ Team Color EC Best Top 50ลุ้น XI เงินอีก10 ล้าน Best Player ลุ้น World Legend โอ้โห ไอสัตว์กะเอามากอบโกยกันเลยทีเดียวครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะอยู่หรือจะเจ๊ง ไป คือโปรเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเติม150 บาทแล้วกดแลกทีเดียวเลยจบได้เลยนะไม่ต้องเติมเป็นทีละ step นะคือแบบ150ปุ๊บ แลก shelf เป็น ไอ้225 shelf อ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวรับของก่อน ก็เนี่ยคือทั้งหมดของที่เราจะได้นะ นี่ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยทีละชิ้น คือเงินปล่อยไป เอาชิ้นที่ดูจะกากที่สุดก่อนนะ Best Player รวมปี 10U 08E แล้วก็06 World Cup มาดูกันว่า เจ๊งหรือเปล่า ใบแรกมา 7K 4 ล้านสัตว์มันไม่ออกตอเลสตอเลส08แดงนะ ออก09โอเคใบต่อไป Best Player รวมปี EC กาเรตเบล โอ้ยลูก้าโทนี่นะฮะ ก็ยังถือว่า นะ ว้าวต่อไปเปิดไทยแล้วกัน เปิดไทยบวก2โอ้ยเกิกฤทธิ์นะฮะ โคตรถูกเลยว่ะ10 ล้านเองเหรอ ต่อไป เป็น Best Player ลุ้น World Legend นะฮะ ดาวขาวตัวไหนก็ได้ หนึ่ง ฮึบ ฮึ โอ้โห เย็ดเป็ด เดียโกซิลบาฮะ โอ้ยเซ็งเลย ต่อไปเลย top 50ลุ้น XI หนึ่ง สอง ไป เอ้ยล็อกเบน 400 ล้านนะ สุดตีน โอ้ยมาว่ะ มาว่ะ ของมาว่ะ สุดยอด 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 ยิ้มยิ้มไอ้สัตว์ยิ้ม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ ต่อไปฮะมาลุ้นกันที่บวก2ถึงบวก5นักเตะ16ไทยนะฮะ บวก5 1ตัวตัวอะไรก็ได้ now โอ้โหบวก2ธนบูรณ์นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่เจ๊ง XI <laughs> 1ตัวเว้ยล็อบเบน400 ล้าน จ้าพี่น้อง ถือว่าคุ้มมาก150 บาทนี้นะสำหรับใครที่ไม่อยากเติมเยอะแล้วสนใจแลกโปรโมชั่นนี้ผมบอกเลยว่า แม่งคุ้มที่จะเสี่ยงนะอย่างน้อยคุณก็ได้เงิน10 ล้านแล้วก็ได้เงินอย่างน้อยเนี่ย เกือบ100 ล้านแหละถ้า ประมาณ 30-40 M อีกอ่ะ คือมันได้คุ้ม ก็ ต้อง ไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะที่ ชมหรือติดตามคลิปกันมาครับผมอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะฮะแล้วพบกัน คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชม SuRLoVEBiE Channel นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกัน ผมมีบวก7อยู่2ตัวนะครับคือติดบวก7ทั้ง2ตัวเลยแต่ว่าผมจะบวกแค่ตัวเดียวและอีกตัวหนึ่งถ้าตัวนี้ติดก็จะขายอีกตัวหนึ่งทิ้ง โอเค ผมใช้แต้มเลยรอบนี้ผมอยากได้จริงๆตัวนี้อยากให้ติด ในใจผมอยากให้ติดเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดไหม